ไปพี่น้องไปเอ้าจัดการได้พี่น้อกนอไบ่ต้องคืฮ่าหาไปกระเบานี้นกูจคืดแล้พี่น้อกนอไบ่ต้องไปยิงมันหยาดเลยแนไปตามจุดมโนพี่น้องนี่ยแดนไปตามจุดแล้พี่น้อกแดนไปตามจุดแล้พี่น้องแดนไปตามจุดแล้พี่น้อกแดนไปตามจุดแล้พี่น้อง เด็กพี่น้องดับเบิลคิลเต็มพี่น้องชนะแล้วเ,เห็นบ่หนักเบาหน่อยเถออ้าวพี่น้องมาเบิ่งยอดขากันเบิ่งไปจังใด้ยี้มาเบิ่งยอดขากันเบิ่งยอดขามิโยวามาเบิ่งยอดขาสิบหาขดพี่น้องเนาะเออสิบหาขดเออเอ้าขอขอบใจพี่น้อง